เจ้าบินอ่อนลาหรือไลหงฟ้าจึงไม่ จะอยู่คงบินไหลเลยมาสิ้นแค่เพียงดินแดนติดกัน
ขอบคุณ
อะไร จึงไม่ไป เมืองแมนเห็น เห็นแดนกันดารว่าเป็นบ้านงาม และศาสตร์เจ็ดสีล้วนแต่ดีไม่ล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ไม่ ลา บอกเรา คงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแร
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ง เช้า
ขอบคุณครับ
เจ้าก็คง ได้ยังไงได้ยังไง สามารถต้องไปให้ เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง
ครับก็เป็นนักศึกษาอยู่มเชียงใหม่อ้าว
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แบตเอาอีกแล้วเนี่ย แบตเสื่อม เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแห้งก็เสาะแสวง เที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นนางเอกลิเกวัยรุ่นผมก็ไม่รู้พอดีว่าไอ้แดนของผมเปลี่ยนชุดผมไม่รู้ว่าตรงนั้นก็มีแดน เนี่ยเห็นทำอยู่อย่างเงี้ยก็เลยไม่งั้นเรียกให้มาช่วยแล้ว ครับก็น้องแป้งระพีก็เจ้าของเสียงเพลงละครช่องเจ็ดอะไรนะพี่ พี่กุลทอง
พิกุลทองค่ะ
พี่กุลทองก็พาไปเพราะผมเป็นคนที่ประพันธ์เพลงให้กับละครช่องเจ็ดมากต่อมากรวมทั้งเพลงผลงานเพลงหงฟ้านี่ด้วยก็เป็นคนประพันธ์ให้น้องแอนร้องที่จริงก็เป็นเพลงที่อยู่ในละครเหมือนกันแต่ว่า ความโด่งดังของเพลงนี้ก็ออกมานอกจากละครจนได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ ขอบคุณครูอาจารย์แล้วก็ เพื่อนนักเรียนด้วยกันเขาเชียร์จัง
ขอบคุณนะคะ ก็ ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็พี่แอนก็ไม่อยู่ ก็จะต้องมาเล่นช่วยพี่เอก่อน เป็นนางเอกคู่ ถ้าเกิดว่าก็คอยติดตามผลงานของแป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็ใกล้คนสนับสนุนก็อาจจะส่งเสริมกันต่อไปนะครับสำหรับน้องแป้งก็ร้องเพลงเดียวเหรอลูก อ้าวร้องเพลงเดียวเดี๋ยวมาถึงคิวตรงนี้แล้วแฟนๆรอคอยพบและชมกันอยู่แน่นอนเขาผู้นี้ได้ชื่อว่าศิลปินไม่ธรรมดาจริงเล่นลิเกก็ คนชอบร้องเพลงก็ดังจนได้รางวัลเมขลาและตุ๊กตาทอง ผลงานการแสดงลิเกของเขาวัฒนธรรมไทยเนี่ยเขาได้รับรางวัล ดีเด่นจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคงเป็นใครไปไม่ได้ถ้าเป็นแชมป์สามสถาบันเป็นดาราจอแก้วเป็นแชมป์นักร้องลูกทุ่งแล้วก็เป็นแชมป์พระเอกลิเกเป็นใครไปไม่ได้แน่นอนก็ต้องเป็น ชัยยามิตรชัยพบและชมชัยยามิตรชัยได้แล้วครับ